ต่ำกว่า 20 ก็กู้ได้ เงินเดือน 6,000 ก็กู้ได้ เฮงพร้อมใช้ สวัสดีครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผ่อนยืมกู้ออมนะ ทั้งทาง Facebook TikTok และ YouTube นะ ก็ผมอยากจะบอกให้ทุกคนเลยนะว่าอยากให้ฟังคลิปนี้จนจบเลยนะครับ เพื่อให้ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสินเชื่อเฮงพร้อมใช้เนี่ยให้มันครบจบในคลิปเดียวเลยนะ ซึ่งในคลิปนี้ก็จะมีทั้งข้อมูลจากบริษัทที่เขาประกาศออกมา แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวนะ จากการที่ผมเนี่ยไปดูสินเชื่อหลาย ๆ ตัวมาเนี่ยก็จะบอกด้วยนะว่าสินเชื่อตัวนี้มีอะไรบ้างที่มันน่าสนใจจริงๆและอะไรบ้างที่เป็นเรื่องธรรมดานะ นอกจากนั้นก็จะมีอะไรบางอย่างที่เป็นทริคเล็ก ๆ น้อยๆบอกด้วยละกัน และถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดนะครับก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ แล้วผมจะมาได้ใส่ในคอมเมนต์ของผมปักหมุดไว้เลยนะว่ามีอะไรผิดในคลิปนี้บ้าง คนที่มากู้คนต่อๆไปเนี่ยเขาจะได้เข้าใจว่าเอ้ยตรงนี้มันผิดนะ ก็จะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยบอกผมว่ามันผิดตรงไหนนะ สำหรับสินเชื่อเฮงพร้อมใช้นะครับก็จะเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลของบริษัทเฮงลิสซิ่งนะซึ่งบอกเลยนะว่าเป็นบริษัทใหญ่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย คุณสามารถซื้อหุ้นเฮงลิสซิ่งเนี่ยได้ด้วยเหมือนกันนะ ก็บอกเลยนะครับว่าผมมั่นใจ 100% ว่าเป็นเงินกู้ในระบบแน่นอนนะ เพราะว่าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ด้วย แถมอยู่ในเว็บธนาคารแห่งประเทศไทยหรือ BOT เนี่ยคุณสามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะ ก็เช็คให้ดูเลยนะว่าปลอดภัย 100% แน่นอน แต่ยังไงก็ตามนะครับ ให้ระวังพวกแอปเงินกู้หรือว่าเงินกู้ที่ชื่อคล้ายๆกันเนี่ยชื่อเฮงเฮงอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวจะกู้ผิดแอปกันนะ แล้วก็ไม่มีพนักงานที่จะคุยโดยตรงคุยส่วนตัวคุยใน LINE หรือใน Messenger Facebook ส่วนตัวมาหาคุณนะครับ สินเชื่อในระบบทุกตัวไม่มีการโอนเงินให้ก่อนโดยเด็ดขาดนะ ใครต้องโอนเงินให้เนี่ยบอกเลยว่าโดนโกง 100% นะและต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ คนที่มาบอกว่าเขาไปช่วยคนนู้นกู้ได้ ช่วยคนนี้กู้ได้เนี่ย ลองถามเขาดูนะว่าค่าช่วยกู้เท่าไหร่ ถ้าเกิดเขาบอกว่าทำให้ฟรีนะ ผมบอกเลย 100% คุณโดนโกงแน่นอน แล้วก็สำหรับเรื่องโอกาสผ่านมากน้อยแค่ไหนนะ คือผมต้องบอกตรงนะครับว่าทุกบริษัทอะบริษัทเกี่ยวกับการเงินอะเขาอยากได้ลูกค้า เขาอยากได้กำไร เขาอยากได้รายได้ไง ดังนั้นเขาต้องมีลูกค้ามากู้เงิน ถ้าเกิดไม่มีลูกค้ามากู้เงินเนี่ยเขาก็อยู่ไม่ได้ ทุกบริษัทเขาอยากให้คุณกู้เงินทั้งนั้นแหละ เพียงแค่ว่าคุณน่ะทำตามกติกาเขาผ่านหรือเปล่า ถ้าคุณทำถูกกติกาทุกอย่างนะครับเขาคงถวายเงินให้คุณแล้วแหละ ผมบอกได้แค่นี้นะครับสำหรับคนที่กู้ไม่ได้กู้ไม่ผ่านนะ มันมีอะไรบางอย่างที่ผิดพลาดอยู่ อาจจะต้องมานั่งคุยกันอีกทีนึง เช็คเครดิตบูโรไหมนะ ก็บอกเลยนะครับว่าส่วนใหญ่วงเงินกู้น้อยๆเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเช็คเครดิตบูโรเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันไม่คุ้มไง เขาจะไปเช็คที่รายได้จาก statement แทน ถ้าเกิดว่ารายได้ประจำต่อเดือนเฉลี่ยเนี่ย 6,000 บาทขึ้นไปนะ ก็มีสิทธิ์กู้ได้กู้ผ่านนะ อนุมัติไวอนุมัติเร็วแค่ไหนนะก็บอกเลยนะครับว่าใช้เวลาประมาณ 1-3 วันทำการในการอนุมัติสินเชื่อนะโดยไม่นับวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วยฟังถึงตรงนี้นะครับผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยมีทั้งหมด 4 ช่องทางเลยนะครับก็คือ YouTube Facebook TikTok และเว็บไซต์นะครับถึง TikTok เนี่ยอาจจะไม่ได้มีคลิปอะไรลงเลยก็ได้ เพราะยังนึกไม่ออกว่าทำอะไรดีนะก็รบกวนกดติดตามให้ผมด้วยแล้วกันนะครับจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมได้อย่างมากๆเลยนะและสำหรับคนที่อยากจะถามอะไรผมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามด้านล่างนี้ได้เลยนะครับโดยผมจะตอบประมาณวันละครั้งถึง2ครั้งนะแนะนำให้ถามให้ครบให้ละเอียดให้เคลียร์เลยอะคือแบบข้อ 1 สินเชื่อข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 เลยก็จะดีมากเลยนะครับเราจะได้ไม่เสียเวลากันไงคุณถามให้ครบผมก็จะได้ตอบให้ครบในทีเดียวด้วยไม่งั้นนั่นน่ะข้ามวันข้ามคืนนะก็จะตอบครบนะครับสำหรับจุดเด่นๆของสินเชื่อเฮงพร้อมใช้นะครับที่ผมรู้สึกว่ามันเด่นสุดๆเลยนะคืออายุ 17-70 ปีเนี่ยสามารถกู้ได้นะผมบอกเลยนะครับว่าผมทำสินเชื่อมาหลายตัวเนี่ยเพิ่งเจอตัวนี้เป็นตัวแรกๆเลยมั้งที่ให้คนที่อายุ 17 ปีขึ้นไปสามารถกู้ได้นะครับ เพราะปกติเนี่ยต้องประมาณ 20-60 ปีเท่านั้น ส่วนจุดเด่นอื่นๆนะครับก็จะมีเลือกผ่อนชำระได้ 12 เดือน 18 เดือน 24 เดือน 36 เดือนนะขึ้นอยู่กับวงเงินสินเชื่อที่เราได้รับอนุมัติด้วยถ้าวงเงินเยอะก็จะผ่อนได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะเอกสารไม่ยุ่งยากนะไม่ต้องมีสินทรัพย์เป็นหลักประกันนะซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าเนื่องจากว่าดอกเบี้ย 25% ต่อปีมันคือสินเชื่อส่วนบุคคลดังนั้นมันไม่ต้องมีอะไรมาค้ำประกันอยู่แล้วก็คือธรรมดาโอเคเนาะ สุดท้ายเลยนะครับผ่อนดีรับเงินเพิ่มซึ่งวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะหมายถึงว่าถ้าเกิดเราผ่อนดีแล้วก็ไม่มีค้างไม่มีจ่ายช้าเลยเนี่ยในการกู้เงินครั้งใหม่เนี่ยเราสามารถได้วงเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมอีกเข้าใจว่าอย่างนี้นะครับสมัครได้ที่ไหนบ้างนะก็สามารถสมัครได้ที่สาขาของ Heng Leasing ที่มีมากกว่า 500 สาขาทั่วประเทศไทยเลยนะบอกเลยว่าเยอะมากๆแต่ผมจะแนะนำว่าให้ติดต่อผ่านอินเทอร์เน็ตไปก่อนที่จะไปสาขานะเพื่อจะได้คุยกันก่อนว่าจะขอกู้สินเชื่อเฮงพร้อมใช้เนี่ยมีกติกาอะไรบ้างและเราเนี่ยมีสิทธิ์จะกู้ผ่านหรือเปล่านะและต้องนำเอกสารอะไรไปบ้างนะครับซึ่งผมก็บอกเลยนะครับว่าผมก็เล่าให้ฟังหมดแล้วในคลิปนี้นะแต่คุณจะถามอีกรอบนึงเพื่อ confirm เพื่อยืนยันให้มันแบบมีโอกาสกู้ได้สูงขึ้นก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยก็หา Facebook เลยก็ได้นะครับกดทาง Facebook หรือทาง LINE เลยก็ได้นะหรือจะโทรไปหาเลยก็ได้นะถ้าด่วนๆนะ1361นะครับ ผมทิ้งลิงก์เกี่ยวกับการติดต่อไว้ด้านล่างด้วยนะสินเชื่อรูปแบบไหนนะสำหรับเฮงพร้อมใช้เนี่ยเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีหลักประกันนะแล้วก็เป็นเงินก้อนโอนเข้าบัญชีเมื่อถึงรอบชำระเงินคุณก็ต้องชำระเงินให้เรียบร้อยนะจนกระทั่งครบงวดที่กำหนดไว้เนี่ยก็จะจบ ถ้าเกิดคุณต้องการเงินใหม่ก็ต้องกู้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะวงเงินเท่าไหร่นะครับวงเงินสูงสุดที่เขาบอกมาคือ 45,000 บาทนะซึ่งโดยปกติแล้วนะครับก็จะให้วงเงินประมาณ 1.5 เท่าถ้าเกิดเงินเดือนเราน้อยกว่า 30,000 บาทนะแล้วก็มีเรื่องของภาระลูกหนี้ด้วยถ้าเกิดว่ามีเงินกู้ที่อื่นวงเงินที่เราได้ก็จะลดลงอีกถ้าเรามีลูกวงเงินที่ได้ก็จะลดลงอีกนะครับ และถ้าเกิดว่าไม่เคยเป็นลูกค้ามาก่อน ไม่เคยรู้จักกับ Heng Leasing มาก่อน เขาก็จะไม่รู้จักเราไงลูกค้าใหม่ไงวงเงินก็จะได้น้อยลงกว่าเดิมอีกนะครับ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ในนี้แจ้งว่าดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน 25%ต่อปีนะ เพียงแต่ว่าไม่มีข้อมูลว่ากู้แค่ไหนดอกเบี้ยเท่าไหร่นะ แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับ วงเงิน 45,000 บาทเนี่ยก็น่าจะโดนดอกเบี้ยเต็มที่ 25%ต่อปีนะ คุณสมบัติทั่วไปนะครับ ก็จะมีเนี่ยสัญชาติไทยอายุ 17-70 ปี มีรายได้ประจำต่อเดือน 6,000 บาทขึ้นไป และต้องมีหนังสือรับรองรายได้ตามที่บริษัทกำหนดด้วยนะ มีอายุงานตั้งแต่ 4 เดือนขึ้นไป ไม่อยู่ในช่วงทดลองงาน พักงานหรืออยู่ระหว่างการพิจารณาโทษ ผู้ขอสินเชื่อเนี่ยต้องพักอาศัยที่อยู่ปัจจุบันหรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและสถานที่ทำงานเนี่ยในระยะทางไม่เกิน 30 กิโลเมตรจากสาขาที่ยื่นขออนุมัติสินเชื่อนะครับ อันนี้ดอกจันไว้เลยนะ ต้องไม่เกิน 30 กิโลเมตรจากสาขานะครับ ผู้ขอสินเชื่อต้องมีบัญชีสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับของ P-Loan แบบไม่มีหลักประกันเนี่ยรวมกันไม่เกิน 3 สินเชื่อนะครับ คือตามกฎธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาจะให้คนที่เงินเดือนต่ำกว่า 30,000 บาทเนี่ยมีสินเชื่อได้ไม่เกิน 3 สถาบันการเงินเท่านั้นสำหรับตัวอย่างการผ่อนชำระนะครับ ก็ดูในนี้เลยนะเนี่ยก็จะมีเขียนบอกเลยว่าลูกค้าได้วงเงินสินเชื่อ 45,000 บาทนะเลือกผ่อนชำระ 36 เดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ 25%ต่อปีเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะว่าตรงนี้เลย เราต้องผ่อนค่างวดเนี่ยครั้งละ 1,789 บาทนะซึ่งรวมกัน 36 งวดเนี่ยหรือประมาณ 3 ปีนะครับเราต้องจ่ายเงินทั้งหมดเนี่ย 64,404 บาทนะแล้วก็เป็นดอกเบี้ยเนี่ย 19,404 บาทนะจากเงินต้นที่เราขอยืมมาเนี่ย 45,000 นะก็ประมาณนี้แหละครับปกติแล้ว อาชีพไหนกู้ได้บ้างนะครับ ถ้าดูจากคุณสมบัติผู้ขอสินเชื่อเนี่ยก็จะเห็นได้เลยนะว่าต้องมีรายได้ประจำเนี่ยที่ 6,000 บาทขึ้นไปนะพร้อมหนังสือรับรองรายได้ด้วย ตามที่บริษัทกำหนด และต้องมีอายุงานมากกว่า 4 ปีขึ้นไปด้วย ดังนั้น น่าจะต้องเป็นมนุษย์เงินเดือนเท่านั้นนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆเนี่ยคิดว่าไม่น่าได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่สามารถขอสลิปเงินเดือนเนี่ยก็สามารถส่งหลักฐานการเดินบัญชีกับธนาคาร 6 เดือนย้อนหลังแทนก็ได้นะ แต่ก็จะบอกนิดนึงนะครับว่าอย่าเพิ่งเสียใจไปนะ เพราะว่าสินเชื่อของ Heng Leasing เนี่ยยังมีอีกตัวหนึ่งนะ ก็คือสินเชื่อ Heng Nano Finance นะ ตัวนี้เราสามารถขอได้ ถ้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่มีกิจการมีหน้าร้านที่เปิดมาสม่ำเสมอ และเปิดมาเกิน 6 เดือนนะครับ สามารถยื่นขอได้เลยนะ ให้ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะครับ แม่ค้าก็ยืมกู้ได้ ถ้ามีร้านค้าไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนเฮงนาโนไฟแนนซ์นอกจากนั้นนะเรายังสามารถติดต่อสอบถามเขาโดยตรงได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นอาชีพอิสระหรืออาชีพอื่นๆนะ คือเขาไม่ได้ปิดกั้น 100% นะครับ คุณลองติดต่อเขาไปดูก่อนนะ ถ้าเกิดโอเคเนี่ยเขาก็ให้คุณกู้แหละสำหรับเอกสารต่างๆที่ใช้นะครับ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนของผู้ขอสินเชื่อ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ขอสินเชื่อ สำเนาใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีสลิปเงินเดือนฉบับจริงย้อนหลัง1เดือนล่าสุดหลักฐานการเดินบัญชีกับธนาคารย้อนหลัง6เดือนนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าโอ้เอกสารมันเยอะจังเลยเนี่ยต้องมีสลิปเงินเดือนอีกแล้วต้องมี statement 6เดือนอีกแล้วนะก็ลองพิมพ์ไว้ได้นะครับว่าแบบเอกสารเยอะจังน่ารำคาญจังอะไรเงี้ยแต่ว่าลงท้ายนิดนึงด้วยก็ดีนะว่าเดี๋ยวก็กู้ผ่าน ลองยื่นดูก่อนเดี๋ยวก็กู้ผ่านอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบ statement 6เดือนแล้วเหรอโอเคลองยื่นดูก่อนเดี๋ยวก็กู้ผ่านมันจะทำให้คุณนะรู้สึกดีขึ้นแล้วคนที่เขาเข้ามาดูคลิปอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่า เดี๋ยวก็กู้ผ่านเดี๋ยวก็กู้ผ่านนึกออกปะมันก็จะรู้สึกดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ขอให้มันเป็นจริงนะผมก็ขอหาสู้ให้มันเป็นจริงด้วยแล้วกันนะข้อที่ควรรู้นะครับเวลาคุณยื่นขอสินเชื่อเฮงลิสซิ่งเนี่ยคุณต้องอยู่ในรัศมีไม่เกิน30กิโลเมตรจากสาขาเฮงลิสซิ่งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดเกิน30กิโลเมตรเนี่ยก็ไม่สามารถกู้ได้นะแต่ด้วยความที่ว่าสาขาเฮงลิสซิ่งเนี่ยมีมากกว่า500สาขาเลยนะดังนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมีสาขาที่อยู่ใกล้บ้านคุณบ้างนะครับยังไงก็ลองไปเช็คดูนะและเนื่องจากว่าสินเชื่อตัวนี้มันเป็นสินเชื่อที่เราต้องไปสมัครที่สาขานะครับดังนั้นผมแนะนำให้คุณโทรไปหาติดต่อเขาก่อนนะว่าต้องเอาเอกสารอะไรไปบ้างนะตามที่ผมเคยแนะนำเมื่อต้นคลิปนะ ติดต่อเขาก่อนแล้วค่อยไปหาเขาตรงๆนะเราจะได้ไม่เสียเวลากันยังไงถ้าเกิดใครกู้ผ่านแล้วนะครับช่วยคอมเมนต์กันข้างล่างหน่อยนะครับว่ากู้ผ่านแล้วกู้ผ่านแล้วอะไรประมาณเนี้ย บอกด้วยนะว่าได้วงเงินเท่าไหร่นะมันไม่ใช่การอวดนะครับมันคือการบอกให้คนอื่นรับรู้ว่า สินเชื่อและบิดแคชเนี่ยกู้ได้จริงไม่ใช่ว่าผมกู้ได้คนเดียวอะไรอย่างนั้นอ่ะมันมีคนกู้ได้จริงๆนะครับ มันเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งด้วยนะคนเขาอยากจะมากู้เงี้ยเขามาดูคลิปผมอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้กำลังใจไงบอกว่าอ่านไปในคอมเมนต์อย่างเงี้ยกู้ผ่าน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 อย่างเงี้ยเขาได้กำลังใจเต็มเปี่ยมอ่ะเขาจะได้กล้ากู้เงินนะครับ สำหรับเรื่องการผิดกฎชำระหนี้เนี่ยก็เหมือนกันทุกบริษัทเลยนะก็คือถ้าเกิดว่ามูลค่าหนี้มากกว่า 1,000 บาทนะครับการโทรทวงหนี้เนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย50 บาทนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามูลค่าหนี้มากกว่า 1,000 บาท และคุณติดหนี้เขาเกิน 30 วัน หรือว่างวดที่ 2 เป็นต้นไปเนี่ย จะโดนค่าทวงครั้งละ 100 บาทนะซึ่งสินเชื่อทุกตัวที่อยู่ในระบบเนี่ยใช้เรทนี้เท่ากันทุกตัวเลยนะครับและสำหรับคนที่กู้ไม่ผ่านนะครับก็แนะนำให้โทรไปหาเขาเลยนะว่าเอ้ยทำไมผมกู้ไม่ผ่านแล้วผมชื่อเนี้ยอะไรเนี่ยถามเขาเลยว่าทำไมกู้ไม่ผ่านไม่ผ่านเพราะ รายได้ไม่ผ่านเพราะอายุไม่ผ่านเพราะอะไรก็ตามเนี่ยโทรไปถามเขาเลยนะครับถ้าเกิดคุณรู้อันไหนแก้ไขได้ให้แก้อันไหนแก้ไขไม่ได้จริงๆก็ยอมแพ้แล้วย้ายไปที่อื่นแทนนะและสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับก็อยากจะรบกวนนิดนึงนะครับ ช่วยพิมพ์คำว่าฟังจบแล้วหน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพราะคลิปหนึ่งเนี่ยผมก็ทำค่อนข้างจะนานพอสมควรเลยนะทั้งข้อมูลอะไรพวกเนี้ยพูดอยู่หน้ากล้องไปเรื่อยๆคนเดียวเนี่ยก็ใช้เวลาพอสมควรเลยแหละถ้าอยากจะให้กำลังใจผมเนี่ยก็พิมพ์คำว่า ดูจบแล้วนะครับ ฟังจบแล้วก็ได้นะ ก็จะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่อุตส่าห์ฟังถึงตรงนี้นะครับ และยังไงเนี่ยผมก็จะพยายามหาสินเชื่อตัวใหม่ๆ หรือว่าเรื่องเกี่ยวกับเงินทั้งเรื่องการออมเงินทั้งกู้เงินอะไรพวกนี้มาใส่ไว้ในช่อง YouTube ช่อง Facebook ช่อง TikTok แล้วก็เว็บไซต์ผ่อนยืมกู้ออมไปเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงก็รบกวนติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ สวัสดีครับ